มาใหม่มาใหม่เมื่อกี้โทรศัพท์หล่น หมูกระทะปุปุหมูกระทุปุปะปะปะปุ <laughs> ไม่เคยได้ยินเหรอ ให้กินหมูกระทะไป เตาใหม่คลิปใหม่ แล้วก็ทำอะไรใหม่ๆ โอ้ สามชั้นติดมันยั่วๆจ้า เขาบอกอีสานได้บ่บอกไทยเราเป็นแบบบอกภาษากลางเราแบบติดๆขัดๆอะ เป็นกระท่อนกระแท่นมาลองกองแกงมาลองแกงกอง เป็นเว้าบ่ถูกอะไหม เว้าอีสานมันสิเว้าคล่องบ่ถ่อง คำแรก มันเน้นๆ ฟินมากเลยทุกคน แต่จะฟินกว่านี้ถ้ามีไข่ เพราะชอบกินไข่ ไข่ไก่นะ <laughs> ไข่ไก่นะจ๊ะ ไข่ไก่นะจ๊ะ โอ้ยมีผู้ชายตักให้ด้วยอ่ะ ฟินเข้าไปอีก บ่ได้มากินอ่างเด้อแต่อย่าแบบอยากกินอีหลีอดใจมาตั้งแต่กลางเดือน ย้านเงินเบิดก็เลยบ่กล้าบ่กล้าซื้อมากิน เพราะว่าเตาก็บ่มีนำแล้ววะ เดี๋ยวความอยากกินแห้งเลิกงานแล้วก็ฟ้าวขับรถไปแมคโครเลยไปซื้อเตาหมูกระทะ ซึ่งมันลดราคา ถ้าทุกคนจะซื้ออะ พูดถึงว่าถ้ามีตังค์นะควรไปซื้อช่วงนี้เพราะแบบของลดราคามาก เตานี่ ห้าร้อยเก้าเก้า จากหกร้อย ทีวีก็ลดลดทุกอย่างเลย ถ้าพูดถึงว่าคนมีเงินเนาะคนมีเงินเขาเจ้าก็แบบ
เอ้าเต่าหกร้อยลดแล้วเหลือห้าร้อยเก้าเก้านึงบอก
บาทเดียว
<laughs>
บาทเดียวเองปะ
เต่าจากแปดร้อยเก้าสิบเหลือห้าร้อยเก้าเก้า
อ๋อเออ เตาจากแปดร้อยเก้าสิบเหลือห้าร้อยเก้าเก้าแป๊ว อย่าจะเยซ่า อยากกินแห้งนะเลยบอกผิด หมูกระทะโลเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบ
หมูกระทะโลละสองร้อยห้าสิบเจ้านี้แซ่บแซ่บอยู่แถวอยู่แถวไมอยู่อะ เจ้าประจำ เตาซูซาแล้ว แนะนำว่าห้ามดูคนเดียวนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ เอิญคนมาเบิ่งหลายๆเพิ่นสิได้อยากกิน อย่าเบิ่งสามทุ่มคืนเด้อ เคอร์ฟิว ต้องเบิ่ง <laughs> ต้องเบิ่งคลิปนี้อ่ะทุ่มหนึ่งหกโมงแลงเด้
เกี่ยวกันหยังกับสามทุ่ม
จังสิออกไปซื้อได้ <laughs> เพื่ออยากกินก็จะได้ออกไปซื้อได้
อืม
คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเรียวๆเพราะว่า ตัดต่อบ่เป็นจ้า <laughs> ยังตัดต่อบ่ทันได้เป็นเด้อ ผู้ใดมีแอปตัดต่อง่ายๆสำหรับมือหัดใหม่ อัดคลิปถ่ายคลิปตัดต่อคลิป คอมเมนต์มาให้แหน่เด้อจ้า
ที่ ฉันที่อิ่มแล้วนี่
น้ำจิ้มเขาเจ้าเด็ดดีนี่ ดูดิ ดูชิ้นกระเทียม เบิ่งตอนกระเทียม ตอนตอนก็คือชิ้น
หม้อเดือดมา
นี่จ้า เน้นๆจ้า พูดเรื่องว่ากินหมูกระทะ กินคนเดียวบ่แซ่บเดะเพราะว่า บ่มีคนมาแย่ง ต้องกินหลายๆคนแย่งกันกิน ยิ่งกินอยู่บ้านอะยิ่งแซ่บ แต่ว่าก็กลับบ้านบ่ได้ <laughs> ก็ต้องกินอยู่ห้อง
โอ้
มาชิ้นนี้ เดี๋ยวคลิปจะยาวไป คลิปนี้คำสุดท้าย กินจริงๆนะ เพราะว่าเราอยากกินมานานแล้ว
กด stop
มนุษย์เงินเดือนเนาะ อยากกินก็ต้องอดทนรอให้เงินเดือนออก กินผักนำแน่แต่มันสิอ้วน อ้วนบ่ฮึกินหมูกระทะนี่ อันนี้หนาบ่ได้ไอ้รูปร่างบ่ได้อ้วนเด้แต่ว่าหน้าบวมบ่ได้เกี่ยวกับกินหมูกระทะเด้ มันบวมเอง
กด stop สิ
โอ้ยจะสิบนาทีแล้วคลิปนี้ต้องลาก่อนนะคะทุกคนมันจะยาวไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดทุกอย่างเลยนะคะ ที่มีอ่ะ <laughs> กดทุกอย่างที่มีเลยสำหรับวันนี้คลิปนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมช่องนะ ใหม่ซัง Channel ใหม่ก็สะกดธรรมดาใหม่อะค่ะ แล้วก็ซังก็ซอโซ่ไม่หันอากาศงองูใหม่ซัง แล้วก็ Channel ก็เป็นภาษาอังกฤษนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ